เลื่อยยนต์ขนาดเล็กนะครับ เป็น Top Handle ของ Dragonfly นะครับ เอาไว้สำหรับงานปีนตัดนะครับ ไม่ใช่สำหรับงานหนักหน่วงนะ อ่ะ มาดูที่กล่องนะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อจากแอปฟ้านะครับ เป็นสั่งซื้อออนไลน์ ราคาอยู่ที่ 1,700 กว่าๆนะ 1,740 หรืออะไรนี่แหละ แล้วก็จะมีค่าส่งอีก100กว่าบาทนะครับ ตกประมาณ 1,800 1,900 นะ ตัวนี้สำหรับรายละเอียดข้างกล่องนะครับ เป็นเลื่อยยนต์รุ่น 2500i นะครับ ตรา Dragonfly นะครับ เป็น 25.4 cc นะครับ 2 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ แต่นี้ระบายความร้อนใช่เดี๋ยวแล้วก็ระบายความร้อนเนี่ยกำลัง 6 นี่นะครับ 0.85 ม้านะครับ ประมาณ 6 ครึ่งกิโลวัตต์นะครับ .64 บาร์ที่แถมมาด้วยเป็น 11.5 นิ้วนะครับ น้ำหนัก 4 กิโลกรัม ใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มันไม่ใช่เลื่อยที่น้ำหนักเบาอะไรนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเห็นไปดูใน YouTube แล้วพวกปีนตัดเขา เอ้ยทำไมมัน operate กันง่ายจังไม่นะครับ ผมก็ไม่เคยปีนเหมือนกัน อันเนี้ยใช้ข้อมือหนักเหมือนกันนะครับ ไม่ก็คือคุณต้องมืออาชีพระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่จะใช้เลื่อยยนต์แบบนี้ด้วยมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเราดูในกล่องว่ามีอะไรบ้าง โดยหลักๆทั่วๆไปก็จะมีเนี่ยอุปกรณ์เท่านี้ครับนะครับ คู่มือนะฮะอันนี้มี 2T มาให้ด้วยนะครับ ของยี่ห้อเขา 2T นะครับ กับโซ่ตัวนี้จะเป็น 3/8P นะครับ ไม่ใช่ 3/8 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งโอ้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับ โดยพื้นฐานทั่วไป ไขควงประแจ Allen keys นะครับ ตะบงตะไบ แล้วก็ตัวนี้เป็นไขควงจูนน้ำมันนะครับ เดี๋ยวให้ดูมันจะมีบาร์ตัวนี้ด้วยนะครับ บาร์ที่เขาแถมมาให้นะฮะเป็น 11.5 นะครับ ไม่ถึง 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องขอใบอนุญาตนะครับ เพราะว่า 1 แรงม้ามันไม่ถึงนะครับ 2 ก็คือความยาวมันไม่เกิน 12 นิ้ว เราไป 12 ได้ แต่ว่าอย่าเกิน 12 นะครับ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนนะครับ ร่องตัวนี้จะเป็น 1.3 เนาะราวๆนั้นนะครับ เป็น ถ้าเป็นงานของ 3/8P นะครับ โซ่บ้านเราจะมีอยู่ประมาณ4ขนาดครับ อันนี้คือโซ่ขนาดเล็กนะครับ เป็น 3/8P นะครับ กลางก็จะเป็น 3/8 รูตัวนี้ก็จะเป็น 1.6 มิลเนาะถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดนะครับ ไซส์มันจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ใช้กับ bar steel bar อะไรก็ได้นะครับ เป็นขนาดเดียวกันกับเลื่อยโซ่ยนต์5800 ที่ผมใช้อยู่นะครับ5200 ตัวเดียวกันนะฮะ แล้วก็โซ่ที่เบอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเบอร์ 404 นะครับ อันนั้นพวกงานใหญ่มากๆแล้วนะครับ บ้านเราโดยทั่วไปก็พวกนั้นก็จะต้องมีใบอนุญาตแล้ว 20 กว่านิ้วขึ้นไปนะครับ 20-30 นิ้วบาร์ใหญ่ๆนะครับ โดยลักษณะของงานนะครับ พลาสติก ดีอยู่นะ ประมาณนั้น แต่ตรงนี้มีติดคมแม่พิมพ์นิดหนึ่ง แต่ว่าผมก็เอา มีดเอาอะไร เกลาๆออกแล้วนะครับ โช้คน้ำมันทั่วไปนะครับ กรองอากาศนะครับอ่ะผมให้ดูกรองอากาศจะอยู่ด้านหลังนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นท่อไอเสียนะครับ แล้วก็จะมีตัวแยกน้ำมันฝั่งนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดทั่วไป น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ เขาบอกว่าเป็น Easy Start ใช่ไหม นี่นะครับ Easy Start Easy Start มันก็ไม่ Easy หรอก นะครับ เพราะว่าไอ้ความจริงแล้วคำว่า Easy Start คาบูไดอะแฟมอ่ะ Easy Start จริงๆ มันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจเนาะมันจะเป็น ลานดึงเบาใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันไม่ใช่ลานดึงเบานะ มันก็จะเป็นกระตุกกระชากไปทั่วๆไปนั่นแหละครับ ไม่ได้มีตัวลดกำลังอัดตัวอะไรนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวเลื่อยยนต์เองแล้วมันจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะมันซีซีมันน้อย มันไม่จำเป็นต้องมีตัวลดแรงอัดนะครับ แล้วตัวนี้มันเป็นตัว new นะ ตัว new มันจะมีอยู่2ตัว ของ Dragonfly นะครับ ถ้าลองเข้าไปดูนะฮะ อันนี้เป็นตัว new ตัว new เท่าที่ผมเข้าใจคือมันมี ตัว handle ตัวนี้มาให้แล้วนะครับ แต่ที่จริงตัว handle นี้มันก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นนะ รุ่นเก่าไม่มีเหรอ ผมไม่แน่ใจนะ ผมใช้สองมือได้ไหม ใช้อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์แล้วกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นยึด2น็อตเบอร์13ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเนาะว่า มัน อะไรข้างในมันเป็นยังไง หมายถึงเปิดให้ดูแค่ ไอ้ส่วนชิ้นงานประกอบนะ ตัวพลาสติกก็ประมาณอย่างนี้ครับ ก็พอใช้ได้นะ แกะตัวนี้ออกนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้จะมีเขี้ยวด้านหลังนะ สังเกตไหม เขี้ยวด้านหลัง เพราะว่าเวลาเราใส่เราต้องไปเกี่ยวกับตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คอยประกบตัวนี้เข้าไป งานประกอบมาก็ผมว่าโอเคนะในราคาเท่านี้นะ1,000 กว่าบาท ตัวนี้ตัว handle นะครับ ก็จะเป็นโลหะ แต่ว่าสกรูตัวนี้ถูกยึดเข้าไปกับชิ้นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ว่า body ตัวนี้ไม่ใช่เหล็กนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เหล็กอ่ะต้องบอกให้เข้าใจนะครับ กับตัวนี้เหมือนกัน ตัว dock ตัวนี้นะครับ dock ไม้ มันไม่ได้ถูกขันเข้าไปด้วยเหล็กนะครับ ไม่ใช่เหล็กชนเหล็ก มันจะเป็นสกรูที่ยึดพลาสติกเฉยๆนะครับ ประมาณนั้นครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวปรับน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ อยู่ช่องนี้นะครับ มืดๆนี้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูในแสงก่อนคือนะครับ แต่ว่าตัวนี้ปรับไม่ได้ครับ ผมลองปรับดูแล้วนะครับ ไม่ได้เลยเลยตัวอื่นเป็นไหมผมไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้ปรับไม่ได้นะฮะมันหมุนไม่ได้นะครับ หมุนไม่ได้เลยมาที่เป็นสเตอร์นะครับ สเตอร์ฟันเฟืองครับ สเตอร์เฟืองเนาะ น่าจะไม่รู้กี่ฟันหรอก ก็ทั่วๆไปครับ ใช้กับ 3/8 P นะครับ สเตอร์มันก็อีกตัวหนึ่งมันก็จะเป็นอย่าง 5800 ผมใช้เนาะ มันก็จะเป็นสเตอร์พ่วงแหวนนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนกำลังเครื่องมันไม่ได้สูงอะไรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ ก็เพียงพอสำหรับโซ่ที่ใช้กับ 3/8 3/8 P ดินั่นแหละครับ แต่มันตัวนี้ก็ใส่ 3/8 ไม่ได้นะ มันเฟืองมันขบคนละอันกันนะครับ มันขบไปคนละทาง อันนี้เราให้ดูกรองอากาศ กรองอากาศเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่กรองอากาศเป็นแบบนี้นะครับ ล้างได้ หัวเทียนจะอยู่ด้านหลังนี่นะครับ เพื่อความกระทัดรัดนี่นะครับคาบูน้อยนิดเดียวนะครับ พอดีมันจะมีแผ่นปิดตัวนี้ เพื่อยึดตัวกรองนะครับ เข้าไว้กับตัว body แต่ทีนี้คือที่จริงตรงนี้มันจะเป็นรูของอากาศเข้านะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่า ผมหาขาตั้งกล้องก่อนนี่นะฮะคาบูเขาน้อยๆนะครับ มีแค่นี้ตัวแค่นี้ตัวเล็กกว่านะครับตัวนี้ลักษณะการยึดของน็อตนะครับมันจะเข้าไปพร้อมกันนี่เนาะอันนี้ก็เป็นบูทแหวนนะครับ ที่จริงแต่ผมลองสตาร์ทดูแล้วแหละว่าคือรูอากาศมันเข้าพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเจาะแต่ว่าพวกสายซิ่งอะเนาะอาจจะเจาะตรงนี้ไหมนะครับ อ๋อลักษณะการปิดมันปิดเป็นอย่างนี้เนาะ คาบู ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่ากันไหมเนาะเท่ากันกับ 5800 เลยหรือเปล่านะครับ เป็นยี่ห้ออันนี้นะครับ อ่านไม่ออกนะครับแล้วก็มีคำว่าไชน่าข้างล่าง นี่ครับชิ้นงานพลาสติกเขาก็ประมาณอย่างนี้แหละ ถูกอันนี้เป็น body เหล็กในตัวเครื่องยนต์เขาข้างในเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับ แค่แกะให้ดูเฉยๆนะครับราคาผมว่าราคา ต่ำกว่า 2,000 นิดหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ขายนะแต่เอามาให้ดูเฉยๆนะครับผมคิดว่า ราคาประมาณนี้ก็ผมว่าสมเหตุสมผลอยู่นะครับแล้วก็ ถ้ามันพังอะไรนี่ก็คือ ใช้งานได้ประมาณถ้าหนักๆเนาะ ฟาดกันหนักๆปีหนึ่งก็คุ้มแล้วนะผมว่าราคานี้นะครับ ก็คุ้มกว่า เราไปซื้อ เขาเรียกอะไรตัวแพงๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าเป็นมืออาชีพอาจจะตัวแพงอาจจะคุ้มกว่านะครับ ข้อดีของกรองอากาศแบบนี้นะครับ มันถอดล้างได้เนาะเพราะว่าที่จริง แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกอะไรนี่พวกใบพัดเนี่ยมันเป่าลมเข้านี่นะครับ ปกติที่เท่าที่ผมเห็นดูพวกยี่ห้อดังๆอะนะ ใบพัดมันจะเป่าลมเข้านี่แล้วก็เป่าผ่านเสื้อแล้วก็เป่าออกนี่นะครับแล้วกรองอากาศแบบนี้ที่ว่ามันล้างมันดีตรงที่ว่ามันล้างได้นะครับบางคนก็ชอบ เป็นกรองกระดาษนะครับแต่กรองกระดาษก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าบ้านอย่างเราอยู่พื้นที่ห่างไกลอะเนาะ มันอาจจะหาอะไรค่อนข้างยากนะครับแต่ทุกวันนี้ก็สั่งออนไลน์เอาได้นะครับแบบนี้มันก็จะง่ายหน่อยในการทำความสะอาดนะครับพอได้นะครับแต่ก็ต้องทำความสะอาดบ่อยเหมือนกันเพราะว่าการกรองของผ้า พลาสติกกรองแบบนี้นะครับมันก็กรอง ได้ไม่ละเอียดเท่ากระดาษนะครับ มาดูขั้นตอนการสตาร์ทนะครับอันนี้เครื่องเย็นอันนี้คือท่อไอเสียนะเครื่องเย็นผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องใดๆเลยนะครับ อันนี้ เขาเรียกอะไรอะคลัตช์เนาะ ผมไม่มีตัวถอดเหมือนกันนี่นะครับ แยกน้ำมันฝั่งนี้เนาะเราเติมน้ำมันไปแล้วนะครับ แยกแค่ให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้มันขึ้นเต็มนะครับ เพราะว่าเครื่องมันซีซีมันน้อยผมเคยมีตัวเนี้ยมันก็จะพังง่ายหน่อยแต่ว่าอะไรก็จะมีตามร้านขายอุปกรณ์ การเกษตรทั่วๆไปนะครับเป็นลูกยางปั๊มคาบูอะไรพวกนี้เนาะ น้ำมันหล่อโซ่ใส่แล้วน้ำมัน เบนซิน ผสมตามอัตราส่วนนะครับ25:1ทั่วๆไปเหมือนในเครื่องมือเขาบอกเดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้ำมันเครื่องมันไหลไหมตรงนี้ปรับไม่ได้นะเหมือนที่ผมบอกตะกี้นะครับดูว่าผมจะสตาร์ทกี่ครั้งนะครับ อันนี้โช้คยกขึ้นแล้วนะ พอมันดังครั้งหนึ่งนี่สวิตช์ครับ เหมือนจะติดแล้วค่อยดูว่า โช้คเวลาเราไปกดคันเร่งมันก็ลงเหมือนกัน ดูว่าเราจะใช้กี่ครั้งนะครับในการสตาร์ท3 ครั้งนะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่มาแล้วครับ มาเร็วเหมือนกัน เดี๋ยวผมไปเอาตัวจูนก่อนแป๊บหนึ่งครับ ปล่อยให้น้องรันก่อน จูนน้ำมันนะครับ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงอันนี้แบบละเอียดนะ จูนหาเอา เครื่องดับ น้ำมันออกโหดเหมือนกันนะ ดับเครื่องครับ ลองสตาร์ทใหม่ ดับเครื่องครับ ลองสตาร์ทใหม่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองใส่บาร์ดู พอเราใส่บาร์เสร็จเราก็ต้องจูนนิดหน่อยนะครับ จูนโหลด จูนโหลด ผมชอบนะ ผมชอบในความตัวน้อยของเขานะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ใช้ได้เลยเนาะ <laughs> 3/8P ครับ ตัวนี้ก็พันนิดๆนะครับ จี๊ดจ๊าดอยู่นะฮะ แล้วก็สำหรับนี้ก็คือผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังมองหาเลื่อยยนต์แบบ Top Handle นะครับ หรือภาษาไทยเขาจะเรียกเป็นเลื่อยยนต์มือจับบนนะครับ ประมาณนั้นครับ Dragonfly น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามชมครับ โอกาสหน้ามีอะไรให้เล่น เจอกันใหม่ครับ การบำรุงรักษาก็ทั่วๆไปนะครับ เท่าที่อ่านคู่มือดู เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ เขาเรียกอะไร เอาง่ายๆก็คือ ถ้าจอดเครื่องนานเกิน 5 วันนะครับ ให้เอาน้ำมันออกจากตัวถังให้หมดนะครับ เพิ่มเติมมีอะไรไหม เพิ่มเติมคือ น้ำมันเลี้ยงโซ่ปรับไม่ได้แค่นั้นนะครับตัว handle ตัวนี้ให้มาถือว่าค่อนข้างดี อะไรคิดว่าไม่น่าจะดูแลยากอะไรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ยมันจะดีอยู่แล้วอะ